สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์ สแสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่กับรายการมือใหม่เข้าใจบ้านนะครับ ต้องบอกว่ารายการนี้นะครับ ปกติเราไปถ่ายนอกสถานที่นะครับ แต่คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ที่ถ่ายห้องทำงานของผมนะครับ ต้องเล่าให้ฟังอย่างนี้นะครับ ว่ารายการนี้นะครับ เรามุ่งหมายนะครับ เพื่อที่จะให้มือใหม่ทุกคนเลยนะครับ ที่เพิ่งซื้อบ้าน หรือไม่มีความรู้เกี่ยวกับบ้านของคุณเลยนะครับ ผมจะมาแนะนำสิ่งต่างๆนะครับ ที่อยู่ในบ้านของคุณ และคุณสามารถศึกษาหาข้อมูลจากช่องของผม และนำไปเป็นความรู้ต่อยอดนะครับ สามารถทำได้ด้วยตัวเอง หรือถ้าจะจ้างช่าง คุณก็มีความรู้จะได้ไม่โดนช่างหลอกนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะมาพูดเกี่ยวกับวิธีป้องกันหรือกำจัดปลวกนะครับ ในบริเวณบ้านของคุณ มีวิธีอย่างไรบ้าง อย่าลืมติดตามนะครับ คลิปนี้มีประโยชน์มากๆเลย ก่อนอื่นต้องบอกนะครับว่าวิธีป้องกันหรือวิธีกำจัดปลวกเนี่ยเราควรเริ่มทำตั้งแต่ที่เรายังไม่ได้สร้างบ้านเลย เพราะว่าจะเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับในการที่จะป้องกันหรือกำจัดปลวก วิธีที่ทำตั้งแต่ก่อนยังไม่ได้สร้างบ้านเนี่ยส่วนมากเขาจะวางระบบท่อเอาไว้ในตัวบ้าน ระบบท่อปลวกต่างๆเนี่ยสามารถอยู่ใต้ตัวบ้านและสามารถ service ได้ง่าย ทุกๆปีนะครับเขาจะเติมน้ำยาปลวกอัดลงไป เพื่อที่จะไม่ให้ปลวกเนี่ยมีการสร้างรังในตัวบ้านของคุณนะครับหรือใต้บ้านของคุณนะครับส่วนมากปลวกมักจะอยู่ใต้ดินนะครับอยู่ในดินนะครับและอยู่ในใต้ถุนบ้านถ้าเป็นส่วนใหญ่ บ้านในหมู่บ้านจัดสรรสมัยนี้นะครับส่วนมากเขาจะวางท่อปลวกไว้หมดแล้วนะครับถ้ามีราคาแพงๆนะแต่ถ้าบ้านที่มีราคาไม่สูงมากนะครับบางโครงการอาจจะไม่ได้วางระบบท่อเอาไว้ ในส่วนนี้ผมมีคำตอบด้วยว่าโครงการไหนที่ยังไม่ได้วางระบบท่อเนี่ยคุณมีวิธีการอย่างไรในการที่จะกำจัดปลวกนะครับมาดูวิธีที่1นะครับวิธีที่1ต้องบอกว่าการเก็บสะสมนะครับพวกเศษไม้นะครับพวกกระดาษพวกเศษผ้าต่างๆหรือกล่องใส่เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับต้องบอกว่ากล่องใส่เครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยเป็นตัวการสำคัญเลยนะครับที่ทำให้ปลวกอยู่ในบ้านของคุณ เวลาคุณไปซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับคนขายมักจะบอกว่าจำเป็นต้องเก็บกล่องเอาไว้นะครับเพื่อที่จะให้การรับประกันเนี่ยยังคงอยู่ แบบนี้ก็จะเป็นการสะสมกล่องนะครับในตัวบ้านของคุณ เมื่อมันมากขึ้นมากขึ้นนะกล่องพวกนี้นะครับเป็นอาหารชั้นดีของปลวกเลย เพราะว่าเป็น วัสดุนะครับแบบบางนะครับแบบอ่อนนะครับปลวกจะชอบกิน ต้องบอกว่าปลวกเนี่ยชอบกินไม้เนื้ออ่อน เช่นไม้ยางพารา และส่วนมากบ้านจัดสรรก็ชอบทำพื้นไม้เนี่ยเป็นไม้ยางพารา ด้ามจับนะครับ ตัวจับราวบันไดก็จะเป็นไม้ยางพารานะครับ ในส่วนนี้ต้องระวังให้ดีๆนะครับ เป็นอาหารชั้นดีของปลวกเลย ข้อที่2นะครับ หากบริเวณบ้านของคุณเนี่ยมีรังปลวกนะครับ หรือมีจอมปลวกอยู่เนี่ยควรที่จะทำลายทิ้ง แต่ถ้าคุณกลัวนะครับ ไม่กล้าทำลายคุณสามารถจ้างบริษัทกำจัดปลวกได้เช่นกันนะครับ เพราะว่าบางคนนี่ก็กลัวบาปบุญคุณโทษนะครับ เวลาเราไปทำร้ายเขา คุณก็จะคิดมากนะครับ แต่ถ้าคุณไม่ได้เอาส่วนนั้นออกไปเนี่ย บ้านของคุณก็จะมีปัญหา เมื่อมีปัญหาแล้วปลวกเนี่ยเขาจะย้ายตัวออกยากมากนะครับ เมื่อเขาได้มากินแล้วเขาจะมากินอย่างต่อเนื่องนะครับ ข้อที่3นะครับ หากส่วนใต้ตัวบ้านของคุณเนี่ยเป็นพื้นดินนะครับ ควรที่จะเทคอนกรีตไป นะครับ และดูจุดต่างๆนะครับ เช่นร่องยาแนว ถ้าคุณปูกระเบื้องนะ ดูร่องยาแนว รอยต่อระหว่างคอนกรีตนะครับ ถ้ามีร่องยาแนวคุณควรเติมยาแนวให้เต็มนะครับ และรอยต่อระหว่างคอนกรีต ถ้าคุณเทคอนกรีตนะ บางทีคุณควรที่จะเอายางมะตอยมาเติมให้เต็ม หรือฉาบคอนกรีตให้เรียบนะครับ อย่าให้เกิดช่องโหว่นะ เพราะว่าส่วนมากปลวกเขาจะสามารถขึ้นมาในจุดนั้นได้นะครับ ข้อที่4นะครับ ถ้าคุณหากเจอปลวกแล้วนะครับ คุณควรที่จะใช้สารเคมีบางอย่างนะครับ กำจัดไปแต่เนิ่นๆนะครับ อย่าให้เกิดการสะสมนะครับ คุณสังเกตได้จากตามทางเดินของปลวกเนี่ยจะมีรอยตามฝาผนังหรือตามพื้นนะครับ เพราะว่าปลวกเนี่ยเขาจะทิ้งรอยต่างๆเอาไว้ เมื่อคุณเห็นรอยตรงนั้น คุณควรทำลายทิ้ง โดยการใช้สารเคมีนะครับ เช่นน้ำยาฉีดปลวก น้ำยากำจัดปลวกที่หาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะครับ แบบนี้ก็เป็นการป้องกันแต่เนิ่นๆนะครับข้อที่5นะครับ ถ้าคุณจำเป็นต้องสร้างบ้านโดยมีวัสดุไม้เป็นองค์ประกอบหลักนะครับ ควรเลือกใช้ไม้เนื้อแข็ง ไม้เนื้อแข็งเนี่ยจะประกอบด้วย ยกตัวอย่างเช่น ไม้เต็งรัง ไม้ตะเคียน ไม้สัก ไม้แดง ไม้ชิงชัง เป็นต้น และหากจำเป็นต้องใช้ไม้เนื้ออ่อนหรืองบประมาณไม่ถึง คุณควรที่จะทาน้ำยากันปลวกไว้นะครับ ทาน้ำยากันปลวกไว้ที่ตัวไม้เลยนะครับ น้ำยาก็จะเป็นใสๆ หรือจะเป็นสีดำก็มีนะครับยี่ห้อที่แนะนำก็ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเลยนะครับ ตามที่รู้จักกัน ข้อที่6นะครับ ไม่ควรให้สิ่งใดมาพาดกับตัวบ้านนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณทำพื้นดีแล้วเนี่ย คุณวางระบบปลวกดีแล้ว แต่คุณดันเอาไม้มาพาด หรือคุณเอาผ้าใบมาพาด หรืออะไรก็แล้วแต่ ตรงนี้จะเป็นทางเดินของปลวก ทำให้ปลวกเนี่ยขึ้นไปยันหลังคาบ้านของคุณก่อน แล้วค่อยกินลงมาข้างล่างนะครับ ดังนั้นไม้ต่างๆ หรืออะไรก็แล้วแต่ห้ามนำมาพาดกับตัวบ้านนะครับ เพราะว่าระบบท่อต่างๆนะครับ อยู่ภายในตัวบ้านนะครับ แต่ถ้าคุณเอาไม้มาพาดนะครับ ไม้ยาวๆนะครับ ปลวกก็สามารถทำเป็นทางเดินขึ้นไปได้นะครับ ในส่วนนี้จึงไม่แนะนำนะครับ ข้อที่7นะครับ อย่างที่ผมพูด เมื่อเห็นทางเดินปลวกนะครับ ควรกำจัดทิ้งทันทีนะครับ ทางเดินปลวกเนี่ย คุณสังเกตได้เลยว่ามันจะมีทางเดินเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับ คุณกำจัดทิ้งไปก่อน อันดับแรกนะครับ ด่วนที่สุดคือกำจัดทิ้งทันที และจากนั้นค่อยซื้อน้ำยามา กำจัดทิ้งโดยการใช้อะไรก็ได้นะครับ ของแข็งในการขูดออกนะครับ แล้วก็ในการเขี่ยออกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกำจัดทางเดินของเขาแล้ว เขาก็จะทำงานช้าลงนะครับ ปลวกก็จะแบบเสียเวลามากขึ้นในการกินบ้านของคุณ แต่ก็ยังไม่จบสักทีเดียวนะครับ ดูข้อต่อไปครับข้อที่8นะครับ การที่จะจ้างบริษัทกำจัดปลวกเข้ามานะครับ มีอยู่ประมาณ3วิธี วิธีที่1คือการวางระบบท่อใต้อาคารนะครับ การวางระบบท่อใต้อาคารในส่วนของตรงนี้เนี่ย ในทุกๆ3เดือนนะครับ หรือ6เดือน เขาจะมาอัดน้ำยาปลวกเนี่ย เพื่อที่จะให้ซึมไปในใต้ตัวบ้านของคุณนะครับ กระจายไปในทั่วเลยนะครับ ในระบบที่1เนี่ย สามารถทำได้ก่อนการก่อสร้างนะครับ ส่วนข้อที่2เป็นการ เจาะนะครับพื้นของคุณลงไปนะครับ จะเจาะพื้นของคุณลงไป แล้วก็ให้พบชั้นดิน จากนั้นนะครับทำการอัดน้ำยาลงไปนะครับ พื้นของคุณไม่ว่าจะเป็นพื้นคอนกรีตหรือพื้นกระเบื้องนะครับ เจาะรูกลมๆนะครับ รูเท่าประมาณหัวนิ้วโป้งนะครับ เจาะลงไปแล้วก็อัดน้ำยาลงไปตรงพื้นกระเบื้องในบ้านของคุณนี่แหละนะครับ เจาะเป็นจุดนะครับ ระยะห่างประมาณ1.50 เมตรถึง2เมตรโดยประมาณนะครับ จากที่ผมเคยเห็นนะครับ อัดน้ำยาไปเลย และเขาจะมาอัดน้ำยาให้ทุกๆ 3-6 เดือนเช่นกันนะครับ และข้อที่3นะครับ เป็นวิธีการวางเหยื่อดักนะครับ เหยื่อพวกนี้จะเป็นพาหะนะครับ ที่นำสารเคมีเนี่ยไปให้พญาปลวกนะครับ เมื่อพญาปลวกถูกสารเคมีก็จะเสียชีวิตลง จากนั้นก็จะตายยกรัง วิธีนี้ก็จะเป็นการวางเหยื่อและนำพาสารเคมีที่ปลวกเนี่ยมาเดินเหยียบ พอเดินเหยียบเสร็จเขาก็จะนำพาสารเคมีต่างๆ ไปให้ สู่ในรังนะครับ เมื่อพญาปลวกนะครับ ได้สารเคมีตัวนี้ พอตายยกรังเสร็จ ปลวกชุดนี้ก็จะหายไป แต่ก็อาจจะมีปลวกชุดอื่นเกิดขึ้นมาอีก ดังนั้นวิธีนี้ก็จะเป็นกำจัดวิธีที่ยังไม่ถาวรเบ็ดเสร็จสักทีเดียวนะครับ และต่อมาข้อที่4นะครับ ใช้วิธีการฉีดพ่นนะครับ ใช้วิธีการฉีดพ่นก็คือเขาจะมีคล้ายๆกับการฉีดยาฆ่าแมลงนี่แหละ เขาจะฉีดรอบบ้านของคุณเลยนะครับ ตามบัวพื้นนะครับ ตามพื้น ตามร่อง ตามรู เขาจะใช้วิธีการฉีดพ่น วิธีการฉีดพ่นแบบนี้จำเป็นจะต้องมาทุกๆ3เดือนนะครับ เพราะว่าน้ำยามันจะหมดฤทธิ์เร็วมากนะครับ 4 วิธีที่ผมกล่าวไปข้างต้นนะครับ ต้องบอกว่าเป็นวิธีมาตรฐานสากลที่เขาใช้กันอยู่อย่างแพร่หลายนะครับ และถ้าใครมีวิธีอื่นนอกจากวิธีนี้ก็สามารถแนะนำมาได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ ดังนั้นนะครับผมจะอธิบายให้ฟังว่าวิธีการกำจัดปลวกที่ผมกล่าวไปข้างต้นนะครับ คุณควรดูดีๆนะครับ เพราะว่าเป็นบ้านของคุณ คุณอยู่ทุกวันคุณสังเกตได้นะครับ บางคนไม่จำเป็นจะต้องเสียให้กับบริษัทกำจัดปลวกนะครับ ก็สามารถดูแลได้ด้วยตัวเองนะครับ แต่บางท่านนะครับก็ไม่ได้ดูแลด้วยตัวเองนะครับ จ้างบริษัทเข้ามา ถามว่าดีไหมก็ดีนะครับ แต่คุณจะต้องเสียเงินอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นคุณควรดูนะครับในหลาย ๆ ข้อที่ผมกล่าวมาข้างต้นก่อนนะครับ โอเคนะครับ วิธีที่ผมกล่าวไปทั้งหมดนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุก ๆ คนนะครับ แล้วก็คลิปนี้ก็มานั่งพูดแบบคนเดียวก็ยังเขิน ๆ อยู่นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยเนาะ ไปกันก่อนนะครับ และอย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ให้ผมหน่อย ถ้าคลิปมีประโยชน์อยากให้กดแชร์เยอะเลยนะครับ ใน YouTube กด Subscribe ใน Facebook กด See First นะครับ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ สวัสดีครับ